ตัว Heart นะครับเป็นอีกตัวหนึ่ง ที่บอกว่า เน้นป้องกันโรคหัวใจเป็นหลักเน้นป้องกันโรคหลอดเลือดเป็นหลักโดยที่มันมีองค์ประกอบนะครับส่วนประกอบถึงเจ็ดอย่าง ที่จำเป็นอย่างยิ่งต่อหลอดเลือดต่อกล้ามเนื้อหัวใจของเราซึ่งมีทั้งทอรีน มีคาร์นิทีนมีโคเอนไซม์ คิว เท็น มีโพลีโคซานอลนะครับมีเห็ดนางรมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบต่างๆเหล่านี้จำเป็นอย่างยิ่งที่จะช่วยทำให้หลอดเลือดของเราทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ เราควรได้รับ Heart หนึ่งซองทุกวันสำหรับคนที่มีวัยเกินสี่สิบเพราะทุกคนมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคหลอดเลือด จากการที่ไขมันในเลือดสูงเป็นระยะเวลายาวนาน
สวัสดีครับผมวิรัตชาญธัญกรรมนะครับ เจ้าของกิจการรถสิบล้อบรรทุกสิบล้อนะครับจากจังหวัดราชบุรีตอนนี้ผมอายุห้าสิบห้าปีแล้วนะครับ ผมประทับใจในตัวสินค้าของเอเจลนะครับตัวหนึ่งคือฮาร์ดครับ ฮาร์ดคือผมเป็นคนที่เหนื่อยง่ายขึ้นบันไดก็เหนื่อยนะครับนอนนอนตื่นขึ้นมาเนี่ยก็มือไม้ชานะครับลุกขึ้นยืนก็หน้ามืดนะครับเออเนี่ยเราเป็นโรคหัวใจโดยที่เราไม่รู้ตัวผมทานฮาร์ดนะครับ ประมาณครึ่งกล่องผมหายแล้วนะครับและผมประทับใจอีกตัวคือเฟกครับตอนนี้ผมข้อเข่าไม่ค่อยดีนะครับทานเฟกนะครับ ก็อาการดีขึ้นเยอะเลยครับขอบคุณเอเจลครับ
ค่ะชื่อสุสดาไตรโสพินนะคะ อาชีพก็คือทำงานประจำคือทำงานโรงงานมาค่ะอ่าตัวที่จะมาแชร์วันนี้คือตัว คือตัวฮาร์ดค่ะพอดีเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นแบบทำงานประจำเนี่ยจะเข้าโรงพยาบาลตลอดเลยทุกอาทิตย์คือต้องเข้าโรงพยาบาลค่ะ พอมากินตัวฮาร์ดได้ประมาณเดือนเนี่ยคือไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วค่ะ คือต้องขอบคุณฮาร์ดมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะคะวัฒนาสกรกิ่งก็ อดีตเป็นเซลล์อุปกรณ์การแพทย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ห้องแลบนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาเรื่องปลายประสาทอักเสบชาซี่ขวานะคะก็มาทานเอ็กโซกับฮาร์ดคู่กันก็ ช่วงเวลาแค่เดือนสองเดือนนี้อาการดีขึ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะตอนนี้ก็ทานมาปีนึงแล้วค่ะ ก็ดีขึ้นมากขอบคุณ เอเจลค่ะ
ชื่อสกลใบโสพลครับ ตอนนี้เป็นวิศวกรคอมพิวเตอร์ครับผม
ครับ ครับผมฮะ
ด้วยงานที่ หนักอะครับทำให้ผมไม่ไม่มีโอกาสออกกำลังกายเลย แล้วล่าสุดที่ผมไปตรวจเช็คร่างกายมาเนี่ย มันทำให้ผมทราบว่าตัวเล็กๆอย่างผมเนี่ยมีระดับคอเลสเตอรอลที่สูงมากครับ ซึ่งจากผลตรวจจากโรงพยาบาลครับ ซึ่งบอกว่า
มีหลักมีหลักฐานด้วยนะครับ
ใช่ครับ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วเราต้องดูแลตัวเอง
ครับ
โชคดีครับเราเจอฮาร์ดครับ
ครับ
หลังจากที่เราได้ทานฮาร์ดไปประมาณหนึ่งกล่องเท่านั้นเองครับแล้วก็ผมพยายามไปตรวจอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ปรากฏว่าผลเลือดระดับคอเลสเตอรอลทุกอย่างครับลงมาอยู่ในกับเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยครับ
ครับผมต้องขอบคุณ
ต้องขอบคุณฮาร์ดครับ
อ่าครับฮะ
Hi, uh, my name is Desmond, and I come from Singapore. I've been working as a money broker for twenty-two years. Um, I have a problem which started very, very uh, way back when I was young. Uh, I love to eat fried stuff and uh, oily food.
So when I was young, I never think about, you know, taking care of my health. But the uh, problem started when I was about thirty years old. Um, that's where my cholesterol level has actually gone up. It started at one forty, and every year it has gone up, and it went up to one sixty, one eighty, two hundred, two twenty, two forty, and two sixty. That's where I got a shock, you know, and, um, fortunately, I found this product from Agel called Hrt. And I've been taking, sorry, Hrt. I've been taking Hrt for the past, uh, three months. And after taking Hrt for three months, I actually went for a medical checkup. Now, initially, the, the results shown that, um, the cholesterol actually did not go any higher. So I was very happy after, you know, for the past ten years, it has always been up every year, every year. So this time it has actually maintained. But I still was not convinced. So after one more month, I tried on the fourth month, I went for a checkup again. And this time it finally dropped to two forty. So thanks to Hrt, my cholesterol level has dropped, and I would like to thank Agel for that. Thank you, Carl.
Thank.